สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะเล่าเรื่องราวของบุคคลบุคคลหนึ่ง นายเกนโซคุริตะครับ นายเกนโซคุริตะเนี่ยเป็นชื่อของบุคคลที่เรียกว่าอันตรายคนหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นครับ เป็นผู้ที่ก่อเหตุสะเทือนขวัญคนหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ของประเทศญี่ปุ่นเลยครับ นายเกนโซคุริตะเกิดเมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก ครับ ช่วงต้นยุคสมัยโชวะ ช่วงที่เป็นยุคเรืองอำนาจของทหารญี่ปุ่นครับ เกนโซคุริตะเกิดในครอบครัวที่ยากจนครับ แล้วก็มีพี่น้องทั้งหมดจำนวน สิบสอง คน เขาเป็นคนที่สามครับ พ่อเขาเป็นชาวประมง แต่เนื่องด้วยว่าพ่อเขามีสุขภาพร่างกายที่ไม่แข็งแรงครับ ทำให้ต้องหยุดทำงาน และแม่ก็ต้องหันมาทำงาน และเป็นคนเลี้ยงดูครอบครัวครับ ทำให้เขาเนี่ยไม่ได้รับความรักความเอาใจใส่จากพ่อและแม่ตั้งแต่เด็ก เกิดเป็นปมในใจครับ ทำให้เขาเกิดพฤติกรรมผิดปกติพฤติกรรมหนึ่งครับ นั่นก็คือทำให้เขาฉี่รดที่นอนครับ และเพราะพฤติกรรมอันนี้ครับก็กลายเป็นเรื่องราวที่ทำให้เขาได้รับความเจ็บปวด ตลอดช่วงอายุตั้งแต่เป็นเด็กจนกระทั่งถึงเป็นช่วงวัยรุ่นครับ เคนโซคุริตะเนี่ยมีโอกาสได้เรียนจนถึงแค่ชั้นป สาม ครับ สาเหตุก็เพราะมาจากว่าเขาฉี่รดที่นอนเนี่ยแหละครับ จึงถูกเพื่อนๆแกล้ง กลายเป็นจุดอ่อนที่ทำให้เขาถูกเด็กเกเรแกล้งครับ เขาถูกล้อเลียนถูกกลั่นแกล้ง ถูกล้อว่าไอเด็กตัวเหม็นฉี่บ้างอะไรบ้าง จนกระทั่งสุดท้ายแล้วเขาก็ไม่อยากที่จะไปเรียนหนังสือ หลังจากที่จบชั้นประถมสามครับก็ลาออกจากโรงเรียนก็ไปเป็นลูกจ้างเกษตรกรให้กับเศรษฐีคนหนึ่งครับ แต่ครอบครัวที่รับคุริตะเข้ามาเลี้ยงดูครับ ก็ไม่ได้ชอบคุริตะเลย ก็เพราะว่าอาการกั้นฉี่ไม่ได้ แล้วก็พฤติกรรมฉี่รดที่นอนเนี่ยแหละครับ ที่ทำให้เขาถูกรังเกียจครับ จากสาเหตุตรงนี้แหละครับ ทำให้เขาเริ่มหัดลักเล็กขโมยน้อย จุดที่พลิกผันเขาได้รู้จักกับชายชราคนหนึ่งที่เป็นข้ารับใช้ของบ้านหลังนี้ครับ ได้สั่งสอนเขา บอกเขาว่า เอ็งจำไว้นะถ้าเอ็งมีอะไรกับผู้หญิง เอ็งต้องทุบตีรัดคอพวกเธอ และเพราะประโยคนี้แหละครับ ก็ทำให้คุริตะจำฝังใจไปว่าต้องทำอย่างนี้ คุริตะทำงานรับใช้ครอบครัวครอบครัวนี้นานกว่า สิบ ปีครับ กระทั่งอายุ สิบเก้า แต่อาการอั้นฉี่ไม่อยู่แล้วก็ฉี่รดที่นอนก็ไม่หายไปนะครับ กระทั่งถึงอายุ สิบเก้า ช่วงนั้นครับกองทัพญี่ปุ่นก็มีหมายเรียกชายหนุ่มเข้าประจำการ เนื่องจากว่าอยู่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองครับ แล้วก็เป็นช่วงท้ายๆของสงครามแล้ว กองทัพต้องการคนเป็นอย่างมากครับ แต่ไม่ว่ากองทัพจะต้องการชายหนุ่มมาเป็นกำลังในกองทัพสักเท่าไหร่ก็ตาม กองทัพก็ไม่สามารถรับได้กับอาการกั้นฉี่ไม่อยู่ หรืออาการฉี่รดที่นอนของคุริตะครับ ทำให้คุริตะเนี่ยเข้ามาประจำการได้ประมาณ สอง เดือน หลังจากผ่านไป สอง เดือนก็ถูกปลดประจำการโดยทันที และจากเรื่องราวตรงนี้นี่เอง หลังจากที่เขาถูกปลดทหารครับคุริตะเดินทางไปที่ฮอกไกโด ไปทำงานใช้แรงงานครับ เป็นคนงานเหมืองถ่านหิน และช่วงนั้นเป็นช่วงที่สงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลงแล้วครับ ประเทศญี่ปุ่นพ่ายแพ้สงครามแล้วก็เป็นที่บอบช้ำมาก บ้านเมืองมีแต่เรื่องราวแล้วก็วิกฤตต่างๆนานา ข้าวยากหมากแพงผู้คนอดอยากครับ การที่คุริตะเดินทางไปทำงานที่เหมืองถ่านหินนั้น มันเป็นสถานที่ที่โหดร้ายมากสำหรับชายหนุ่มอ่อนแออย่างเขานะครับ เพราะที่นั่นผู้คนพูดคุยกันด้วยพละกำลังครับ ตัดสินปัญหาด้วยความรุนแรง ไม่มีใครยอมใคร ไม่มีใครกลัวใคร และสถานที่แห่งนั้นก็ได้แปรเปลี่ยน จากเด็กหนุ่มขี้โรคคนนี้ ให้กลายเป็นหนุ่มฉกรรจ์บึกบึน ร่างกายกำยำแข็งแรงครับ จากเด็กอ่อนแอ ขี้โรค ฉี่ไม่เป็นที่เป็นทาง ฉี่รดที่นอน อาการเหล่านั้นหายเป็นปลิดทิ้งครับ เขาได้กลายร่างเป็นชายฉกรรจ์ร่างกายกำยำครับ ตอนนี้อาหารขาดแคลนครับ คุริตะเข้าสู่วงการตลาดมืดครับ โดยที่เขาทำงานที่บริษัทค้าขายข้าวครับเพื่อนๆ แต่เบื้องหลังของเขาเนี่ยเขาเอาข้าวที่บริษัทลักลอบขโมยเข้าไปที่ตลาดมืด แล้วก็ขายในราคาที่แพงแสนแพงครับ และช่วงนี้นี่เองครับที่คุริตะได้เข้าออกคุกเป็นว่าเล่น โลกภายนอกที่เคยเป็นโลกที่น่ากลัวสำหรับเด็กขี้โรคคนหนึ่ง ณ ตอนนี้มันไม่ใช่สถานที่ที่น่ากลัวอีกต่อไปแล้วครับ โลกที่เคยน่ากลัวสำหรับเขาก็ไม่มีอยู่อีกต่อไป ช่วงนี้นี่เองครับที่เขาเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับตลาดมืดทำให้เขาเนี่ยมีเงินมีหญิงสาวมาติดพันถึงสองคน แต่ด้วยความที่ยุคนั้นเนี่ยหญิงสาวก็จะเข้ามาแล้วก็เหมือนกับพยายามที่จะบังคับแต่งงานนะฮะ มันทำให้ความรู้สึกของเขาคือเหมือนถูกกดดัน และหญิงสาวทั้งสองคนเนี่ยพยายามที่จะแย่งกันเพื่อที่จะบังคับให้เขาไปแต่งงานให้ได้ครับ สุดท้ายแล้วบางสิ่งบางอย่างที่ถูกอัดแน่นไว้ในใจ ปมทุกอย่างที่เคยผูกเอาไว้ก็ระเบิดออกมาครับ หญิงสาวทั้งสองคนนี้หารู้ไหมว่าเธอกำลังสร้างสัตว์ประหลาดขึ้นมาหนึ่งตน และอสูรกายอันบ้าคลั่งก็เกิดขึ้นครับ วันนั้นหญิงสาวรายที่หนึ่งได้นัดพูดคุยครับ เพื่อที่จะบังคับให้คุริตะเนี่ยแต่งงานกับเธอ คุริตะก็ได้ไปพูดคุยกับเธอครับ และก็ได้มีสัมพันธ์กับเธอ ระหว่างที่มีสัมพันธ์อะไรบางอย่างนั้นนั่นเอง สิ่งที่เคยเป็นปมอยู่ในใจก็แว่วขึ้นมาในหัวครับ เสียงที่ชายชราคนนั้นได้เคยกล่าวสอนเมื่อวัยเก้าขวบก็ผุดขึ้นมาในหัว และในวันนั้นนั่นเอง เขาก็ได้ลงมือสังหารหญิงสาวคนรักของเขาเป็นครั้งแรกครับ หลังจากนั้นไม่นานหญิงสาวคนที่สองก็ได้นัดเจอกันครับ แล้วก็พยายามโน้มน้าวให้คุริตะยอมมอบตัวกับตำรวจครับ ด้วยความรำคาญบวกกับอะไรหลายๆอย่างทำให้คุริตะตัดสินใจสังหารหญิงสาวคนที่สองครับ และนั่นคือจุดเริ่มต้นความวิปลาส เขาได้ทำการสังหารและหลังจากนั้นก็ลงมือข่มขืนศพ นี่คือความหฤหรรษ์ที่มันค้นพบครับ และหลังจากนั้นมันจึงได้นำศพคนรักทั้งสองไปฝังอำพรางคดี ในเดือนสิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครับ ขณะนั้นคุริตะมีพฤติกรรมย่องเบาครับ ลักเล็กขโมยน้อยขึ้นปล้นบ้านคนนู้นคนนี้ เอาง่ายๆคือเป็นโจรนะครับ ลักเล็กขโมยน้อยไปทั่ว ออกตระเวนทั่วญี่ปุ่นเลยนะครับ เขาได้ไปที่บ้านหลังหนึ่งครับ ขณะที่เขากำลังรื้อค้นของภายในบ้านหลังนั้นครับ เขาเหลือบไปเห็นหญิงสาววัย ยี่สิบสี่ ปีคนหนึ่งครับ ขณะนั้นหญิงสาวกำลังนอนหลับครับ แล้วก็ข้างๆของหญิงสาวนั้นมีเด็กทารกอยู่ครับ บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในใจของคุริตะครับมันไม่สามารถอดทนต่อความรู้สึกตรงนั้นได้ครับมันย่องเข้าไปหาหญิงสาวครับแล้วทำการข่มขืนแต่การข่มขืนไม่ได้ทำให้มันรู้สึกถึงจุดสุดยอดครับมันทำการสังหารเธอและลงมือข่มขืนศพอีกครั้ง และมันก็จากไปโดยทิ้งทารกเอาไว้ข้างๆศพของหญิงสาวครับ และ เหตุสะพรึงขวัญที่สุดในคดีนี้ของไอ้ฆาตกรคนนี้ ก็เกิดขึ้นครับในวันที่สิบตุลาคมปีหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ดครับสิ่งสะเทือนขวัญที่สุดก็เกิดขึ้น ในวันนั้นครับบนรถไฟหญิงสาวคนหนึ่งเดินทางมากับลูกสามคน โดยมีเด็กหญิงเด็กชายและเด็กทารกเดินทางมาด้วยกันเพื่อมาหาสามีที่จังหวัดจังหวัดหนึ่งครับแต่ก็เป็นคราวเคราะห์ของเธอที่ต้องได้พบเจอกับไอ้ฆาตกรใจทรามคนนี้ คุริตะพบเจอผู้หญิงคนนี้ที่สถานีรถไฟในยามค่ำคืนครับมันได้ทำตัวเป็นพลเมืองดีได้บอกกล่าวว่าอาจจะมีอันตรายเกิดขึ้นก็ได้จะอาสาไปส่งหญิงสาวและลูกๆครับด้วยความซื่อของหญิงสาวครับก็ยอมให้มันไปส่งระหว่างทางนั้นไอ้คุริตะก็ได้ล่อลวงไปที่ต่างๆครับกระทั่งไปถึงหน้าผาหน้าผาอันหนึ่งหน้าผานี้มีชื่อว่าโอเซนโคโรกาชิครับหน้าผาแห่งนี้มีตำนานอยู่ว่าหญิงสาวคนหนึ่งเสียชีวิตตรงนี้ครับเนื่องจากสาเหตุคือพ่อของเธอนั้นเป็นผู้มีอำนาจบารมีครับแล้วก็ทำการขูดรีดชาวบ้านแถวนั้นครับทำให้เกิดความโกรธแค้นในชาวบ้านหญิงสาวก็พยายามเกลี้ยกล่อมให้คุณพ่อนั้นอย่าทำอย่างนี้อีกเลยพ่อเขาก็ไม่ยอมหยุดชาวบ้านแอบเข้าไปจับตัวของพ่อหญิงสาวครับนำมาโยนที่หน้าผาตรงนี้แต่ผลปรากฏว่าตอนเช้าชาวบ้านมาดูตรงนั้นไม่ใช่พ่อของหญิงสาวแต่เป็นหญิงสาวที่แสนดีคนนั้นนั่นเองครับที่อยู่ณเบื้องล่าง ตำนานพื้นบ้านถูกแทนที่ด้วยคดีสะพรึงขวัญครับ เกนโซคุริตะมาถึงที่ตรงนี้ครับแล้วก็ได้ทำการผลักเด็กชายและหญิงลงไปที่เบื้องล่างครับจากนั้นมันก็ได้ทำการลงมือกระชากเด็กทารกโยนไว้ข้างๆครับและลงมือข่มขืนผู้เป็นแม่จากนั้นเมื่อมันสำเร็จความใคร่ความปรารถนาแล้วมันจึงได้นำตัวของเด็กทารกและหญิงสาวโยนลงไปเบื้องล่างครับ และเพื่อความแน่ใจว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นจะไม่หลุดลอดเงื้อมือของมันไปมันลงไปที่เบื้องล่างของหน้าผาแห่งนั้นครับและเช็คดูว่าแต่ละคนนั้น ยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ ทุกคนนั้นยังหายใจรวยรินมันไม่หยุดแค่ตรงนั้นครับมันหยิบหินขึ้นมาแล้วก็ทำการอันโหดเหี้ยมมันทำการทุบ ทุบทุบจนทุกคนนั้นแน่นิ่ง แล้วมันก็จากไปโดยที่มันลืมคิดไปว่ายังมีเด็กสาวอยู่คนหนึ่งครับเด็กสาวนั้นตอนที่ตกลงมายังมีสติครับเธอได้วิ่งเข้าไปแอบหลังก้อนหินครับและจากสาเหตุนี้นี่เองที่ทำให้เด็กสาวรอดครับและเด็กสาวกลายเป็นพยานปากสำคัญในคดีคดีนี้หลังจากผ่านเหตุการณ์หน้าผาอันสุดสะพรึงไปแล้วนะครับ เกนโซคุริตะก็ได้ก่อเหตุสะเทือนขวัญอีกครั้งครับคุริตะบุกขึ้นบ้านเศรษฐีคนหนึ่งครับแล้วระหว่างที่มันกำลังลักทรัพย์อยู่นั้นก็บังเอิญเจอเข้ากับคุณป้าวัยหกสิบสามครับเพื่อนๆพร้อมกับหลานสาววัยยี่สิบสี่ปี ในระหว่างนั้นนั่นเองมันก็ได้เข้าไปมัดมือมัดขาคุณป้าและหลานสาวครับ จากนั้นมันจึงได้ลงมือข่มขืนหลานสาววัย ยี่สิบสี่ ปี และเหมือนทุกครั้ง หลังจากที่มันกระทำการอันชั่วร้ายสำเร็จแล้ว มันก็ได้ทำการสังหารเหยื่อทั้งสองครับ โดยคุณป้านั้นถูกของมีคมทำร้ายจนถึงแก่ชีวิต ส่วนหลานสาวนั้นถูกเข็มขัดรัดเข้าที่คอครับ จากเหตุการณ์นี้ทำให้ตำรวจพบของกลางครับ และจากสาเหตุนี้ครับ ตำรวจจึงได้นำอาวุธนี้ไปตรวจหาร่องรอยนิ้วมือครับ โดยร่องรอยนิ้วมือนั้นก็ตรงกับเกนโซคุริตะครับ และนี่ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ตำรวจออกประกาศจับทั่วประเทศครับเพื่อนๆ และสุดท้ายคุริตะก็ไม่สามารถหนีไปไหนพ้นครับ ถูกตำรวจจับได้ในที่สุด ตอนแรกนั้นเขาไม่ยอมรับสารภาพว่าเขาได้ทำอะไรไปบ้างครับ แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ต้องยอมจำนนด้วยหลักฐานครับ และหลังจากนั้นเขาก็ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดของเหยื่อที่เขาได้กระทำการลงไปครับ จากเหตุการณ์ทั้งหมดที่เขารับสารภาพ เนื่องมาจากว่าเขาต้องการหวังที่จะได้รับการลดโทษจากโทษประหารครับ แต่ก็ไม่เป็นผล เพราะว่าศาลเล็งเห็นว่านี่คือคดีอุกฉกรรจ์ที่น่ากลัวที่สุด แล้วก็เป็นภัยต่อสังคมที่สุด ศาลยืนกรานตัดสินประหารชีวิตครับ และระหว่างที่เกนโซคุริตะอยู่ในคุกนั่นเอง ความเข้มแข็งที่เขาเคยมีทั้งหมดก็พลันหายไปครับ เขากลับมาเป็นคนอ่อนแอคนเดิมครับ คนที่ฉี่รดที่นอน คนที่กั้นฉี่ไม่ได้ คนที่พูดจาติดอ่างตะกุกตะกัก ตลอดระยะเวลาที่เขารอคอยการถูกประหารครับ เขากลายเป็นคนอ่อนแอคนเดิมที่เขาเคยเป็น ช่วงเวลานั้นครับ ผู้คุมได้บอกว่า เขาไม่พูดคำใดเลย นอกจากว่าช่วยด้วย ผมยังไม่อยากตาย แล้วก็ฉี่รดที่นอน และในวันที่ สิบสี่ ตุลาคม หนึ่งเก้าห้าเก้า เกนโซคุริตะก็ถูกนำตัวไปประหารชีวิตครับ เป็นการปิดคดีฆาตกรต่อเนื่องสุดสะพรึงขวัญที่สุดในประเทศญี่ปุ่นครับ และเป็นเรื่องราวเล่าขานมาจนถึงทุกวันนี้ สวัสดีครับ